สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวิภาเครื่องทั่วไทยช่องการติดต่อนะคะเบอร์โทร0659467028ค่ะหรือ ID Line 0659467028เหมือนกันนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะวันนี้เป็น EP ที่401นะคะรายการละ200บาทมาชมพักกันค่ะรายการแรกนะคะ กันที่สองค่ะ กันที่สามนะคะในกันที่สี่ค่ะ แในกันที่ห้านะคะในกันที่หกค่ะ ในกันที่เจ็ดนะคะในการที่แปดคะ่ะ ดูลชอบดูลใช่สนใจทักไลน์มาได้นะคะสุดท้ายนี้ฝากช่องน้องวิภเครื่องทั่วไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ